สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสามตัวบนแม่นๆนะครับก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสองสูตรก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันใหม่นะครับว่าสูตรที่ลงให้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับซึ่งสูตรมันก็มีมากกว่าที่เห็นนะครับไม่ได้มีแค่สองสูตรนะครับ มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหกบวกหนึ่งก็มีตัวเลขสามตัวนะครับสูตรที่สองใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง บวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกห้าบวกสอง ก็มีตัวเลขสามตัวเช่นกันนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ด สองเจ็ดสองนะครับแต้มรวมสามตัวบนนั่นก็หมายความว่าใช้หลักร้อย บวกหลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับรวมกันได้เท่าไหร่ก็คือแต้มรวม นะครับ อย่างงวดนี้นะครับ หลักร้อยเลขสองบวกหลักสิบเลขเจ็ดก็เป็นเก้า เก้านะบวกสองได้สิบเอ็ดดังนั้นแต้มรวมงวดนี้ก็คือแต้มหนึ่งนะครับ ผลรางวัลที่คำนวณได้นะครับสูตรที่หนึ่งในหนึ่งเจ็ดแปดสูตรที่สองสี่ เก้าหนึ่งนะครับก็มีเลขหนึ่ง นะครับที่เหมือนกันนะครับ งวดแรกนี้ได้เลขหนึ่ง ผลรางวัลมันสองเจ็ดสองแต้มหนึ่งก็ตรงกันพอดีนะครับ ก็ถูกเป็น งวดแรก งวดถัดมานะครับ ออกแปดเจ็ดสองนะครับแปดเจ็ดสอง สูตรคำนวณได้ศูนย์หกเจ็ดกับศูนย์ห้าเจ็ด มีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่ สองตัว คือศูนย์ ศูนย์กับเจ็ด ผลรางวัลนะครับออกแปดเจ็ดสองก็ได้แต้มเจ็ดนะแปดบวกสองได้สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด เข้าที่แต้มเจ็ด งวดถัดมานะครับ หนึ่งเจ็ดแปดกับสี่เก้าหนึ่ง มีเลขหนึ่ง ที่เหมือนกันนะครับ ผลรางวัลออกหกศูนย์ห้านะครับหกศูนย์ห้าในแต้มหนึ่ง ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับหนึ่งเจ็ดแปดกับสามแปดศูนย์ เหมือนกันที่เลขแปดนะครับได้เลขแปดตัวเดียว ผลรางวัลออกห้าสามศูนย์ ห้าบวกสามได้แปดนะครับแต้มแปด งวดถัดมานะครับห้าหนึ่งสองกับห้าศูนย์สอง มีเลขห้า กับเลขสอง ที่เหมือนกัน ได้ห้า กับสอง ผลรางวัลออกสี่ห้าสามนะสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสองเข้าที่เลขสอง งวดถัดมาหนึ่งเจ็ดแปดกับสองเจ็ดเก้าเหมือนกันที่เลขเจ็ด ดังนั้นจะได้เลขเจ็ดตัวเดียว ผลรางวัลออกเจ็ดแปดสองนะครับแต้มเจ็ดนะครับ แปดบวกสองได้สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ดแต้มเจ็ดก็เข้านะครับงวดถัดมานะครับสองแปดเก้ากับสองเจ็ดเก้า เหมือนกันที่เลขสองกับเลขเก้า เหมือนกันสองตัวนะครับได้สอง ได้เก้า ผลรางวัลออกสี่เจ็ดแปด สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้า เข้าที่เลขเก้า งวดถัดมานะครับหนึ่งเจ็ดแปดกับหนึ่งหกแปดนะครับเกือบจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันที่เลขหนึ่งกับเลขแปด ได้หนึ่งกับแปด ผลรางวัลออกแปดหนึ่งสองนะครับแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดเข้าแต้มหนึ่ง งวดถัดมานะครับแปดสี่ห้า กับเก้าสี่หก เหมือนกันที่เลขสี่ ตัวเดียวนะครับ ได้เลขสี่ แล้วก็ผลรางวัลออกสองศูนย์สองนะครับสองบวกสองนี่ได้สี่ แต้มสี่ตัวที่ชนก็เข้านะครับ งวดถัดมานะครับ เจ็ดสามสี่กับเจ็ดสองสี่ เหมือนกันเลขเจ็ดกับเลขสี่ ดังนั้นเหมือนกันที่เจ็ด กับสี่ ผลรางวัลออกสี่สี่หกนะครับสี่บวกหกได้สิบบวกสี่ได้สิบสี่ เข้าที่แต้มสี่ งวดถัดมานะครับห้าแปดห้า แปดสี่ห้านะครับกับศูนย์ห้าเจ็ด มีเลขห้า ที่เหมือนกันตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกเก้าห้าหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้าแต้มห้า แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรแรกแปดสี่ห้าสูตรที่สอง หนึ่งหกแปดนะครับก็มีแค่เลขแปด เหมือนกันตัวเดียว นะครับ ดังนั้นได้เลขแปด นั่นก็หมายความว่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกกันจะต้องได้แปดนะครับเก้า บวกเก้าได้สิบแปดนะมันออกเก้าเก้าศูนย์นะครับดังนั้นจะบวกแค่หลักร้อยหลักสิบ ได้สิบแปดแต้มแปดก็ มาตรงนะครับ สถิติย้อนหลังเนี่ยทำให้ดูมันก็เข้าดีหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ สิบสองงวดรวดยังไม่หลุดนะครับมาดูแนวทางงวดใหม่ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับว่าทั้งสองสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับแล้วจะชนตัวไหนนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักหมื่น เลขห้า บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งดังนั้นจะบวกสี่บวกหนึ่ง แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขเก้า ตำแหน่งสุดท้ายบวกหนึ่งคงที่นะครับ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่ง ได้ยี่สิบ สิบเก้าบวกหนึ่งก็ได้ยี่สิบนะครับ ได้เลขศูนย์ตัวแรก สูตรนี้บวกหกบวกหนึ่ง บวกหก บวกหนึ่งดังนั้นศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด สูตรที่หนึ่ง ศูนย์หกเจ็ดนะครับ ไม่รู้จะมาตัวไหนนะแต้มรวมสามตัวงวดนี้ หลักร้อยหลักสิบบวกกันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกกันจะจะต้องได้แต้มศูนย์หกเจ็ด ถ้าเราดูสูตรเดียวนี้ยังไงก็เลือกไม่ถูกนะครับผมไม่รู้จะเอาศูนย์จะเอาหกหรือเอาเจ็ดต้องมาดูสูตรที่สองตัดสินนะครับ มาดูสูตรที่สองว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะสูตรที่สองเนี่ยใช้หลักแสน บวกกันสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ แล้วบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองเลขเก้า บวกสิบท้ายครั้งที่สองและบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองดังนั้นบวกหกบวกหนึ่ง ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกหนึ่งคงที่นะครับ มารวมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับสิบบวกเก้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ดเป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรบวกห้าบวกสอง บวกห้า บวกสอง เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สองบวกสองได้สี่ ได้เจ็ดสองสี่นะครับ สูตรที่สองได้ เจ็ด สองสี่ เราก็มาดูเปรียบเทียบกัน <laughs> นะครับผมเราก็จะเห็นตัวที่มันเหมือนกันอยู่นะครับศูนย์มันก็ไม่มีนะครับหกมันก็ไม่มี มีตัวสุดท้ายที่เหมือนกันคือเลขเจ็ด นี่นะครับสองก็ไม่เหมือนสี่ก็ไม่เหมือนดังนั้นงวดนี้ ได้ตัวเดียวนะครับได้ตัวเดียวคือเลขเจ็ด นั่นก็หมายความว่าหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย บวกกันนะครับ จะต้องได้เท่ากับแต้มเจ็ดนะครับ ร้อยบนนะครับสิบบน แล้วก็หน่วยบน ตัวไหนก็ได้ ลองเอามาใส่ดู บวกกันแล้วจะต้องได้แต้มเจ็ดนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าสูตรทั้งสองสูตรไม่หลุดนะครับหมายถึงว่าสูตรที่หนึ่ง มันเข้าสูตรที่สองก็เข้าแล้วตัวที่ชนเนี่ยมันมานะครับเหล่านี้คือถ้ามันมานะครับ งวดนี้สามตัวบวกกันจะต้องได้แต้มเจ็ดเท่านั้นนะครับแต่ก็มันไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะมันบวกได้หลายหลายตัวนะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลที่ผมทำเอาไว้นะครับ แต้มแต้มรวมสามตัวบนนะครับ ทำเอาไว้ แค่หกสูตรเองนะครับงวดก่อนเนี่ยทำมันทำไว้ตั้งแต่งวด ที่ออกเก้าห้าหนึ่งนะผมทำไว้ตั้งแต่งวดที่ออกเก้าห้าหนึ่งนะสูตรนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็พอมาถึงงวดเก้าเก้าศูนย์ มันก็หลุดไปนะครับ หลุดไปหมดนะครับ เหลือผ่านด่านในงวดนี้เหลือเหลือแค่สองสูตร คือสูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สองเท่านั้นนะงวดก่อนมีเลขแปดเหมือนกันอยู่แค่สองสูตรนะครับที่ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ นี่ ดังนั้นงวดนี้มันได้ศูนย์หกเจ็ดกับเจ็ดสองสี่ ในสูตร ที่หนึ่งกับสูตรที่สองที่ยังเข้าอยู่นะผมก็เลยนำข้อมูลมาลงให้สมาชิกดูนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับทุกสูตรนี้ผม ไม่ได้หวงนะครับไม่ได้เก็บไว้ดูคนเดียวด้วยนะครับอันไหนที่มันเดินสูตรมันยังเข้าอยู่ผมก็เอามาลงให้ดูนะครับแต่มันจะเข้าต่อหรือเปล่าตรงนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับเป็นข้อมูลที่ทำเอาไว้ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ อย่างสูตรเนี่ยผมก็ทำไว้หลายอย่างนะครับอย่างสูตรไอ้ตัวเดียวนะครับที่ลงให้ นี่นะครับ ตัวเดียวบนล่างเนี่ยก็ลงให้ไปแล้วนะเลขเก้านะครับก็เป็นข้อมูลเก่านะก็หลุดไปงวดก่อนก็เลขแปดเลขเจ็ดก็ไม่เข้านะที่ออกเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสี่เหลือสูตรเลขเก้าอยู่นี่ตัวเดียว นะครับงวดนี้มันได้เลขเก้าเลขเก้าก็คือสูตร ที่ลงไปให้ ที่อยู่ในชุดสรุปนั่นเองนะครับ ตัวเดียวบนล่างนะครับงวดนี้ได้เลขเก้านะครับก็มาจากสูตรนี้ ซึ่งสูตรเนี่ยผมก็ทำไว้อยู่หลายนะครับหลายหน้าเนาะนะครับไม่ได้มีแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นเล่มเก่านะครับนี่ แต้มรวมสามตัวบนก็อยู่หน้านี้เห็นไหมครับ ทำไว้หลายเล่มนะครับอันนี้ก็เขียนไปจนหมดหน้าแล้วนะ จนจนสุดหน้านะครับสุดหน้าแล้วจนขึ้นไปเล่มใหม่แล้วนะครับ ดังนั้นข้อมูลมันก็มีทั้งเข้าและทั้งไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ ข้อมูลไหนที่ดูแล้วมันน่าจะมีประโยชน์ผมก็ลงให้ดูนะครับส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ <laughs> นะครับผมท่านผู้ชมต้องไปตัดสินใจเอาเองนะอันนี้เป็นสูตรตัวเดียวบนล่างนะครับ อันนี้ก็คือสูตรแต้มรวมสามตัวบนนะมันชนที่แต้มเจ็ดนะครับ จะมาหรือไม่ก็ไปรอดูในวันที่หนึ่งธันวาคมถึงจะรู้คำตอบนะครับ ก็สุดท้ายก็ เจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ